บทที่ 1211 และความรู้สึกหิวโหยก็ยังคงรุนแรง เสียงแหบแห้งที่ออกมาจากร่างหลักของมันนั้นดังราวกับฟ้าร้อง ดังนั้นนิ้วเทพก็หันศีรษะอย่างรวดเร็ว ดวงตาเผยความดุร้ายจ้องมองไปยังเมืองศักดิ์สิทธิ์ของทั้งสองเผ่า สีหน้าของมันเผยความลังเลเล็กน้อย แต่ถึงอาหารจะไม่อร่อยเพียงใดเมื่อเทียบกับความหิวโหยถึงขีดสุดในตอนนี้ก็ไม่มีอะไรสำคัญอีกต่อไป ดังนั้นมันจึงสั่นสะท้านครั้งหนึ่ง พุ่งตรงไปยังเหนือเมืองศักดิ์สิทธิ์ในความสิ้นหวังของผู้คนของทั้งสองเผ่า มันก็อ้าปากกว้างดูดเข้าไปอย่างรุนแรง ทันใดนั้นกระแสน้ำวนเหนือศีรษะของมันก็คำรามและตกลงมาปกคลุมเมืองนี้ไว้ เสียงคร่ำครวญนับไม่ถ้วนเสียงกรีดร้องอันโหยหวนในขณะนี้ก็แพร่กระจายไปอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน สามารถมองเห็นผู้คนจำนวนมากถูกกระแสน้ำวนดูดกลืน กระบวนการนี้ไม่ช้าใช้เวลาเพียงครึ่งทูบเมืองของทั้งสองเผ่าก็ว่างเปล่าลงโดยพื้นฐาน ไม่อร่อยไม่อร่อยไม่อร่อยจริงๆ นิวเทพคร่ำครวญด้วยความเศร้าโศก เสียงของมันดังไปทั่วทิศทางท้องฟ้าก็ปั่นป่วน ตวนมู่ฉางที่อยู่ในแท่นบูชาของจัตุรัสมองไปยังร่างบนท้องฟ้าอย่างไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เห็น ผู้คนจากโลกภายนอกแข็งแกร่งถึงขนาดนี้เลยเหรอ ถึงแม้ตวนมู่ฉางจะรู้ว่าความเข้าใจนี้ไม่ถูกต้อง แต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะมีความคิดนี้ผุดขึ้นมา โชคดีที่นิวเทพยังคงมีสติสัมปชัญญะอยู่บ้าง ไม่ได้กลืนกินเขาไปในขณะนี้หลังจากคร่ำครวญมันก็รู้สึกถึงบางสิ่งก้มหน้าลง มองจากท้องฟ้าอ้าปากกว้างราวกับกำลังรออะไรบางอย่าง ในไม่ช้าคลื่นพลังส่งสัญญาณก็แพร่กระจาย ร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นตรงหน้านิวเทพทันที นั่นคือเจ้าเมืองเผ่ากระจกเงาที่หลบหนีไป แต่ในขณะนี้เขาดูน่าสังเวชอย่างยิ่ง ร่างกายของเขาหายไปเกือบทั้งหมด ส่วนที่เหลือก็แตกสลายกระจกของร่างหลักก็มีรอยร้าวเผยให้เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เขาได้ส่งสัญญาณไปได้สำเร็จจริง แต่กลับไปปรากฏตัวใต้ทะเลเพลิงสวรรค์ เขาใช้ต้นทุนมหาศาลเพื่อพยายามหนีออกจากทะเลเพลิง แต่ก็ต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดในทะเลเพลิงนั้นอีก ด้วยความสิ้นหวังถึงแม้จะรู้ว่ามีเคราะห์ร้ายลงมา แต่เพื่อเอาชีวิตรอดเขาจึงทำได้เพียงมองหาโอกาสที่จะใช้เวทมิติอีกครั้ง และการใช้งานครั้งที่สองเขาก็มาปรากฏตัวที่นี่ ความสิ้นหวังและความคับแค้นใจในใจเพิ่มขึ้น ในขณะที่ปากขนาดใหญ่ของนิ้วเทพก็กัดเขาไว้ทันที ดูดเข้าไปคำเดียวเขาก็สลายเป็นเถ้าถ่าน จากนั้นนิ้วเทพก็อดไม่ได้ที่จะโค้งงอตัวลงขย้อนต่อสีหน้าเต็มไปด้วยความไม่พอใจ จากนั้นเขาก็เดินไปที่เมืองที่ว่างเปล่าด้านล่าง ร่างกายของมันก็ค่อยๆเล็กลงจาก100จ้างเป็น 30 และถึง 10 จ้างจนกระทั่งในที่สุด มันก็กลายเป็นคนธรรมดา สีทองของร่างกายก็หายไปและแสงสีทองในดวงตาก็หายไป สวีชิงกลับมาควบคุมร่างกายอีกครั้ง ดวงตาเผยแสงที่สงบเดินไปยังจัตุรัส ในทะเลแห่งจิตสำนึกของเขาในขณะนี้ นิ้วเทพก็ปล่อยกลิ่นอายของคำสาปอันเข้มข้นออกมาทั่วร่างกำลังคร่ำครวญอย่างคับแค้นใจ อาหารในดินแดนจี้เย่วนี้ทุกชิ้นมีเครื่องหมายไม่ว่าจะสังหารหรือกินจะต้องรับคำสาปจันทราแดงของพวกเขาเหมือนกับกฎแห่งกรรม ฉันบอกแล้วว่าไม่กินไม่กินไม่กิน ตอนนี้จบแล้วจันทราแดงหากตื่นขึ้นพวกเราจะเป็นคนแรกที่ถูกกิน ฉันจะนอนฉันจะนอนครั้งนี้ไม่ว่าเจ้าจะเรียกฉันอย่างไร ฉันก็จะไม่ตื่น เมื่อเห็นนิ้วเทพที่กำลังอาละวาด สวีชิงก็ปลอบใจในใจ แต่นิ้วเทพไม่สนใจสวีชิงเลยพุ่งตรงไปยังแดน 132 และหลับไหลอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นดังนั้นสวีชิงก็ทำอะไรไม่ถูก จึงตัดสินใจที่จะไม่สนใจเดินไปที่จัตุรัสมองไปยังตวนมู่ฉาง ตวนมู่ฉางถอยหลังไปตามสัญชาตญาณ239 แต่ก็ทนไว้ทันทีเผยรอยยิ้มที่ขมขื่น ท่านยังเป็นท่านอยู่ไหม สวีชิงพยักหน้าสายตาจ้องมองไปรอบๆ เมืองศักดิ์สิทธิ์นี้ว่างเปล่าไปโดยพื้นฐานแล้ว อาจจะยังคงมีบางส่วนหลงเหลืออยู่ แต่พิษที่เข้ามาในร่างกายก็ไม่สามารถอยู่รอดได้นาน ตวนมู่ฉางรู้สึกสับสนการทำลายเมืองของทั้งสองเผ่า เช่นนี้ เขาเคยคิดมาก่อน แต่ทำไม่ได้ ตอนนี้ได้เห็นด้วยตาตัวเอง เขารู้สึกว่ามันไม่จริง จนกระทั่งนานมากตวนมู่ฉางก็สูดหายใจเข้าลึกๆดวงตาของเขาเผยแสงที่คมชัดขึ้นมาอีกครั้ง เขาเป็นถึงเจ้าเมืองเล็กๆของเผ่ามนุษย์ ผ่านประสบการณ์มามากมาย เข้าใจว่าสิ่งสำคัญในขณะนี้คือการจัดการหลังเหตุการณ์ สวีชิงเมืองนี้เราต้องการ ท่านช่วยฉันทำความสะอาดเมืองนี้ได้ไหม จากนั้นฉันจะไปรับผู้คนในเผ่าเดียวกันมา ตวนมู่ฉางมองไปยังสวีชิง ได้ สวีชิงพยักหน้าบอกตำแหน่งให้เขาจากนั้นคิดอยู่ครู่หนึ่งก็ถามคำถามหนึ่ง วิหารเทพจันทราแดงที่นั่น ตวนมู่ฉางลุกขึ้นยืนดวงตาของเขาเผยแสงที่แปลกประหลาด ในขณะนี้เขาได้ระงับความตกใจในใจได้อย่างสมบูรณ์ และเริ่มวิเคราะห์เรื่องราวที่ตามมา เมื่อได้ยินคำถามเขาก็ส่ายหน้า วิหารเทพจันทราแดงอยู่เหนือสิ่งอื่นใด ไม่สนใจการตายของเผ่าพันธุ์เล็กๆสองเผ่า พวกเขาใส่ใจเพียงการจัดหาเครื่องเซ่นบูชาเท่านั้น ดังนั้นเราต้องเตรียมเครื่องเซ่นบูชาให้เร็วที่สุด ผู้คนของทั้งสองเผ่านี้มีเพียงชนชั้นสูงเท่านั้นที่อาศัยอยู่ในเมืองศักดิ์สิทธิ์ ภายนอกยังมีผู้คนอีกมากมายจำนวนเกิน 500,000 คน เรื่องนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉัน พวกเขายังไม่รู้เรื่องที่นี่ฉันจะจัดการเองนี่คือเครื่องเซ่นบูชาของเรา ตวนมู่ฉางสูดหายใจเข้าลึกๆสัมผัสถึงการฝึกฝนในร่างกายสวีชิงก็ส่งยาเม็ดในถุงเก็บของไปให้เขาด้วย หลังจากรับยาเม็ดตวนมู่ฉางก็ยิ้มกว้างมองไปรอบๆ อย่าชักช้า สวีชิงที่นี่มอบให้ท่านจัดการ พูดจบตวนมู่ฉางก็กลืนยาเม็ดร่างกายสั่นสะท้านพุ่งตรงไปยังท้องฟ้า มองส่งตวนมู่ฉางจากไปสวีชิงยืนอยู่ที่จัตุรัสเงียบอยู่นาน เขาไม่จำเป็นต้องสนใจว่าตวนมู่ฉางจะจัดการอย่างไร การที่สามารถสร้างที่หลบภัยในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายนี้ และฝึกฝนจนถึงขอบเขตนี้ได้ ตวนมู่ฉางย่อมมีบางสิ่งที่เหนือกว่าคนอื่น ครู่หนึ่งต่อมาสวีชิงมองไปยังเมืองที่ว่างเปล่านี้ และเดินไปข้างหน้า เมื่อเขาก้าวเดินพิษที่หลงเหลืออยู่ที่นี่ก็มารวมตัวกันจากทุกทิศทางหลอมรวมเข้าสู่ร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับความแปลกประหลาดที่ปกคลุมอยู่ที่นี่ด้วย ในระหว่างทางเขาก็พบผู้คนของทั้งสองเผ่าที่รอดชีวิตอย่างหวุดหวิดแต่กำลังดิ้นรนภายใต้พิษ สำหรับคนเหล่านี้ก่อนที่สวีชิงจะลงมือบรรพบุรุษสำนักวัชระก็จะโฉบเข้าไปสังหารพวกเขาในทันที ด้วยวิธีนี้2 วันต่อมาเมืองที่เคยประสบภัยพิบัติแห่งนี้ก็ได้รับการชำระล้างความชั่วร้าย แม้จะว่างเปล่าแต่สวีชิงที่นั่งอยู่บนยอดวังและมองไปยังขอบฟ้าก็รู้สึกถึงความสงบที่ห่างหายไปนาน การฝึกฝนของเขาเพิ่มขึ้นไม่น้อย ถึงแม้ว่านิ้วเทพจะกลืนกินทุกสิ่งในท้ายที่สุดทำให้สวีชิงไม่ได้รับผลประโยชน์มากนัก แต่การสังหารและการดูดซับก่อนหน้านี้ ก็ทำให้แก่นวิญญาณทั้งหมดในร่างกายของเขาได้รับการยกระดับ จนเกือบจะถึงระดับที่สามารถดึงดูดภัยพิบัติสวรรค์ครั้งที่สองได้โดยไม่รู้ตัว ใกล้แล้ว สวีชิงพึมพำ ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนท้องฟ้าไร้ดวงจันทร์ ในโลกที่มืดมิดสวีชิงนั่งเงียบๆตรงนั้น เขาคิดถึงผู้คนในเผ่าที่กลายเป็นเนื้อโคลน คิดถึงพ่านเยี่ยน หลังจากผ่านไปนานเขาหยิบขลุ่ยสีม่วงออกมาวางไว้ที่ริมฝีปากและเป่าเพลงที่จื่อเสวียนสอนให้เขา เสียงขลุ่ยอันโหยหวนก้องกังวานอยู่ในเมืองที่ว่างเปล่านี้ไม่จางหายไปนาน เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ10 วันต่อมาผู้คนในเผ่ามนุษย์ก็มาถึง ในขณะที่ผู้คนกว่า10,000 คนปรากฏในสายตาของสวีชิง แสงสีขาวก็โฉบมาจากระยะไกลนั่นคือร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง พุ่งตรงมายังสวีชิง เข้าใกล้ในชั่วพริบตา พี่สวีชิง หลิงเอ๋อวิ่งเข้ามากอดสวีชิงไว้แน่น บทที่ 1212 สวีชิงลูบศีรษะของหลิงเอ๋อเบาๆใบหน้าของเขาที่ไม่เคยแสดงอารมณ์ใดๆก็เผยรอยยิ้มออกมา และเขาก็เห็นเงาและสิงโตหินและศีรษะที่กลับมาพร้อมกับหลิงเอ๋อด้วย ก่อนที่ศีรษะจะเปิดปากสวีชิงก็โบกมือเก็บพวกมันเข้าไปในแดน 2 ส่วนเงาก็หลอมรวมเข้าใต้เท้าของสวีชิงอย่างเชื่อฟัง ไปเถอะเราไปต้อนรับพวกเขาหน่อย สวีชิงพูดเบาๆและเดินไปยังฝูงชน วันต่อมาทุกอย่างก็ดำเนินไปตามปกติ การมาถึงของผู้คนกว่า10 หมื่นคนทำให้เมืองนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และความเศร้าก็ถูกผู้คนซ่อนไว้ในความทรงจำ อนาคตและความหวังกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เติบโตในใจของพวกเขา อาคารที่พังทลายได้รับการซ่อมแซม กำแพงเมืองที่ล้มลงได้รับการฟื้นฟู เสียงหัวเราะค่อยๆแพร่กระจายไปทั่วเมืองเสียงชัยโยโห่ร้องค่อยๆดังขึ้นตามถนน ตวนมู่ฉางก็กลับมาใน1 เดือนต่อมา ไม่รู้ว่าเขาทำได้อย่างไร แต่เมื่อเขากลับมาด้านหลังของเขา มีกรงขนาดใหญ่นับพัน ซึ่งเต็มไปด้วยผู้คนของทั้งสองเผ่าที่ถูกกองไว้เหมือนสินค้า เนื่องจากเผ่าหน้านภามีร่างกายที่ใหญ่โต จำนวนกรงจึงค่อนข้างมาก แต่โดยรวมแล้วจำนวนเครื่องเซ่นบูชาเกิน 500,000 คน สีหน้าสิ้นหวังสายตาที่เฉยเมยเหมือนกับผู้คนในเผ่ามนุษย์ที่เคยถูกพวกเขากินเป็นอาหารไม่มีผิดเพี้ยน สำหรับผู้คนของทั้งสองเผ่าเหล่านี้ สวีชิงไม่มีความเมตตาแม้แต่น้อย พวกเขาถูกวางไว้นอกเมืองเพื่อรอการมาถึงของโชคชะตา และการกลับมาของตวนมู่ฉางก็ทำให้การฟื้นฟูเมืองเร็วขึ้นเรื่อยๆ รูปแบบก็ได้รับการซ่อมแซมอย่างง่ายง่ายและเปิดใช้งาน เมื่อการป้องกันปกคลุมผู้คนในเผ่ามนุษย์กว่า10 หมื่นคนก็ส่งเสียงเชียร์ออกมา หลิงเอ๋อก็ดีใจเช่นกัน สำหรับผู้คนในเผ่ามนุษย์ที่ใช้ชีวิตอยู่ในเหมืองแร่ร้าง มีชีวิตที่ยากลำบากและอาจกลายเป็นอาหารได้ตลอดเวลา นี่คือความรู้สึกปลอดภัยที่ห่างหายไปนาน เมื่อมองดูสิ่งเหล่านี้สวีชิงที่นั่งอยู่บนกำแพงเมือง ก็มีความปรารถนาดีผุดขึ้นในใจจากนั้นมองไปยังขอบฟ้าที่อยู่ไกลออกไป เขาต้องจากไปแล้ว น่าเสียดายที่ฉันยังไม่มีวิธีที่จะช่วยพวกเขาแก้คำสาปได้ สวีชิงพึมพำในใจขณะที่หันศีรษะมองไปยังด้านข้าง ร่างที่พร่ามัวของตวนมู่ฉางปรากฏขึ้นตรงนั้น ค่อยๆชัดเจนขึ้นเขาโยนเหล้าให้สวีชิงหนึ่งกระบอกไม้ไผ่ นั่งลงข้างๆมองไปยังผู้คนสีหน้า เผยความรู้สึก สวีชิงขอบคุณท่าน ครู่หนึ่งต่อมาเขามองไปยังสวีชิงและพูดเบาๆ สวีชิงส่ายศีรษะดื่มเหล้าในกระบอก นี่คือสิ่งที่ฉันควรทำ ตวนมู่ฉางสายตาแน่วแน่มองสวีชิง แต่ไม่ได้พูดต่อในหัวข้อนี้ และไม่ได้ถามเกี่ยวกับสิ่งที่เห็นในวันนั้น เขาเลือกที่จะลืมเรื่องเหล่านั้นไปโดยอัตโนมัติ เพราะเขารู้ว่าทุกคนมีความลับเป็นของตัวเอง บางสิ่งก็ไม่จำเป็นต้องถาม ไม่จำเป็นต้องสืบหา ใช่แล้ว ข้าช่วยท่านสืบหาเกี่ยวกับเผ่าประตูแล้ว ร่องรอยของพวกเขาส่วนใหญ่มารวมกันที่บริเวณใจกลางทางตะวันออก นั่นคือสถานที่ที่วิหารเทพจันทราแดงรอรับเครื่องเซ่นบูชาจากเผ่าต่างๆ เพราะสำหรับเผ่านี้แล้วช่วงเวลานี้คือฤดูที่พวกเขาทำการค้าได้ดีที่สุด ตวนมู่ฉางดื่มเหล้าและกล่าวออกมา สวีชิงพยักหน้าก่อนหน้านี้ เขาเคยถามตวนมู่ฉางเกี่ยวกับรูปแบบเคลื่อนย้ายมวลสารทางไกลขนาดใหญ่ เขาต้องการไปภูเขาเทียนหนิว ซึ่งตั้งอยู่ทางใต้ของดินแดนจี้เย่ ซึ่งห่างไกลจากที่นี่อย่างยิ่ง และหลังจากสวีชิงมาถึงทะเลเพลิงสวรรค์ เขาไม่เคยเห็นรูปแบบเคลื่อนย้ายมวลสารเหมือนในแคว้นเฟิงไห่ แม้แต่ในเมืองศักดิ์สิทธิ์นี้ก็ไม่มี มีเพียงสิ่งของอย่างยันส่งสัญญาณเท่านั้น แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่เสถียร ดังนั้นเขาจึงเคยถามตวนมู่ฉางคำตอบของอีกฝ่าย คือในดินแดนจี้เย่รูปแบบเคลื่อนย้ายมวลสารแบบคงที่ มีเพียงเผ่าใหญ่เท่านั้นที่สามารถครอบครองได้ และโดยทั่วไปแล้วหากต้องการเคลื่อนย้ายมวลสารจะต้องอาศัยเผ่าประตู พวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์พิเศษ เมื่อพวกเขาเกิดมาจะมีประตูเป็นเพื่อนร่วมเกิด เผ่านี้ไม่มีที่อยู่อาศัยที่แน่นอน ผู้คนในเผ่าทุกคนเมื่อบรรลุนิติภาวะ แล้วก็จะออกเดินทางไปทั่วดินแดน พรสวรรค์ของเผ่านี้คือสามารถประทับตราสถานที่ที่เคยไปเยือนไว้บนประตูของตนเองได้ ซึ่งทำให้คนอื่นสามารถเคลื่อนย้ายมวลสารผ่านประตูนั้นได้ ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของการฝึกฝน ขอบเขตก็จะแตกต่างกันไป นี่คืออาชีพของเผ่านี้ ทุกครั้งที่วิหารเทพจันทราแดงเริ่มเก็บเครื่องเซ่นบูชา เผ่าเหล่านั้นที่ไม่มีรูปแบบเคลื่อนย้ายมวลสาร ก็จะเป็นลูกค้าของพวกเขา ดังนั้นท่านสามารถไปทางตะวันออกกับฉันได้ ฉันเองก็กำลังจะออกเดินทางในเร็วๆนี้ เพื่อส่งเครื่องเซ่นบูชาเหล่านั้นไปที่วิหารเทพ สวีชิงได้ยินดังนั้นก็ครุ่นคิดการเดินทางจากที่นี่ไปยังภูเขาเทียนหนิว หากไม่มีรูปแบบเคลื่อนย้ายมวลสาร จะใช้เวลานานมาก แถมยังมีโอกาสเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นระหว่างทางอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นเขาก็เกินเวลาที่นัดหมายกับศิษย์พี่ใหญ่ไปแล้ว และก็ไม่สามารถติดต่อกันได้ดังนั้น หลังจากคิดแล้วสวีชิงก็สัมผัสถึงจันทราสีม่วงในร่างกาย คิดว่าก่อนหน้านี้เมื่อเห็นวิหารเทพ อีกฝ่ายก็ไม่ได้สังเกตเห็นเขา ดังนั้นจึงพยักหน้า ด้วยวิธีนี้ในเช้าตรู่ของ3 วันต่อมา สวีชิงก็พาหลิงเอ๋อออกเดินทางพร้อมกับตวนมู่ฉางและขบวนรถกรง ในขณะที่ออกจากเมืองผู้คนกว่า10 หมื่นคนในเมืองก็พากันออกมา พร้อมใจกันคุกเข่าลงต่อสวีชิงจากระยะไกล ดวงตาของพวกเขามีแต่ความปรารถนาดี พวกเขาภาวนาให้สวีชิงเดินทางอย่างปลอดภัย สวีชิงหันกลับไปจ้องมองด้านหลังรู้สึกบางอย่างจึงประสานมือและคำนับ ท้องฟ้ามืดสลัวลมทรายพัดขึ้นบดบังทัศนียภาพแต่ไม่สามารถปิดกั้นความหวังที่เพิ่มขึ้นในเมืองนี้ได้ สวีชิงหันหลังและจากไปพร้อมกับขบวนรถ ในสายลมเสียงแหบแห้งของตวนมู่ฉางก็ลอยมา สวีชิงมีตำนานในดินแดนจี้เย่กล่าวว่าเนื่องจากการมีอยู่ของคำสาปวิญญาณของสิ่งมีชีวิตที่ตายไปทั้งหมดจะไม่เข้าสู่การเวียนว่ายตายเกิดแต่จะกลับคืนสู่วิหารเทพจันทราแดง จนกว่าจันทราแดงจะมาถึงและได้เสวยเครื่องเซ่นบูชาแล้ว วิญญาณเหล่านี้ก็จะกลายเป็นเมล็ดพันธุ์เกิดใหม่ เป็นเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่นี่จึงถูกเรียกว่าเขตเทพจันทราแดง ผู้คนที่อาศัยอยู่ในดินแดนนี้ชั่วชีวิตแล้ว ชั่วชีวิตเล่าจะต้องทนทุกข์ทรมานและไม่สามารถหลบหนีไปจากดินแดนจี้เย่ได้ ดังนั้นถึงแม้พ่านเยี่ยนจะตายแต่วิญญาณของนางอาจจะยังคงอยู่ในวิหารเทพ